อ่ะ ฟิล์มทุ่งครุคืออะไรทำไมถึงเรียกว่าทุ่งครุใช่ไหมครับ ก็เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเป็นมุมที่ผมศึกษาและเข้าใจมานะครับ ฟิล์มทุ่งครุคือรูปถ่ายที่ลูกศิษย์บ้านมีดี หรือลูกศิษย์คุณพ่อเนี่ยนะครับ ที่อยู่ทุ่งครุเป็นคนจัดสร้างนะครับ เป็นคนล้างขึ้นมานะครับ ต้องบอกได้ว่าลูกศิษย์คุณพ่อเนี่ยมีทุกที่เกือบแทบทุกที่ในประเทศไทยนะครับ แล้วพี่ๆน้องๆฝั่งทุ่งครุเนี่ยนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ดั้งเดิมที่จัดสร้างฉากต่างๆมาอยู่แล้วนะครับ ของบ้านมีดีและต้องบอกได้ว่าได้รับอนุญาตจากคุณพ่อป่องด้วยนะครับ ซึ่งรูปถ่ายฉากต่างๆที่ออกมาจากทางทุ่งครุเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยยกตัวอย่างอาทิเช่น เสื้อกล้ามนะครับ ปู่เที่ยงเสื้อกล้ามแจกันทอง แล้วก็พ่อป่องนักกล้าม แล้วก็จะมีฉากร้อยแปดใบ คอนแทคชีตพ่อป่องก้มหน้าพวกนี้จะออกในราวๆฟิล์มกระจกไล่หลังกันไม่นานนะครับต่อจากเรื่องนี้ก็ลูกลูกศิษย์เนี่ยนะครับพี่ๆน้องๆทุ่งครุเนี่ยเอ่อเป็นคนสร้างล้างเพื่อที่จะนำไปให้พ่อป่องเนี่ยนะครับ เขียนรูปเพื่อที่จะให้ลูกศิษย์บูชากันที่บ้านบนบ้านเลยนะครับเอ่อที่หลักๆที่เห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นฉากปู่เสื้อกล้ามแจกันทองนะครับ เพื่อนๆทำไมถึงเห็นฉากนี้บ่อยนะครับ ฉากนี้ต้องบอกว่าได้เป็นฉากยอดนิยมของลูกศิษย์ไม่ว่าจะยุคเก่ายุคใหม่ยุคปัจจุบันเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าค้างฟ้าติดลมบนนะครับ เป็นรูปถ่ายที่หลายๆคนนิยมและต้องการมากนะครับเเสื้อกล้ามปู่แจกันทองนะครับ ที่ยอดนิยมของทุ่งครุเลยก็จะเป็นฟิล์มล้างมือนะครับ เพื่อนๆฟิล์มล้างมือเนี่ยจะออกหลังจากฟิล์มกระจกนะครับ ก็จะเป็นฟิล์มที่ชัดนะครับหนึ่งเลยคมชัดสวยนะครับมันมันโดดเด่นมีเอกลักษณ์ในตัวนะครับ ก็ฟิล์มล้างมือเนี่ยมันจะเป็นการล้างรูปแบบโบราณนะครับ แบบโบราณมันก็เลยจะคมชัดแล้วก็กระดาษเนี่ยมันจะแข็งนะครับ ก็คือฟิล์มกระจกเป็นยังไงฟิล์มล้างก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ใกล้เคียงกันมาก แทบจะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยความใกล้เคียงนะครับ แล้ว เอ่อเสื้อกล้ามแจกันทองทุ่งครุเนี่ย มูลค่าเล่นหากันในท้องตลาดเนี่ยสูงมากนะครับเพื่อนๆเอ่อเนื่องจากว่ามันมีจำนวนการสร้างด้วยว่าสร้างเท่าไหร่นะครับ เอ่อ เอ่อขนาดยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนิ้วขนาดเท่าไหร่นิ้วครึ่งเท่าไหร่สองนิ้วเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันเลย มูลค่าสูงเพราะว่ามันหายากด้วยและสร้างมาน้อยแล้วมันเอ่อถูกจำกัดวงด้วยว่าให้ล็อกสเปคอยู่ที่จำนวนเท่านี้นะมันเลยไม่เกลื่อนนะครับในวงการก็เลย เอ่อให้ความนิยมสูงนะครับ ต้องบอกได้ว่าฟิล์มฟิล์มล้างทุ่งครุเสื้อกล้ามเนี่ย ใครหลายๆคนรุ่นเก่าๆเนี่ยก็ต้องรู้จักกันดีนะครับ ก็ คนเก่าๆเนี่ยจะได้ ได้เปรียบกับ คนที่เข้ามาศึกษาใหม่ตรงที่จะแบ่งแยก ได้ง่ายกว่าคนใหม่ๆนะครับ มันจะมันจะมีจุด บ่งชี้เลยว่า จุดจุดเนี้ยของเสื้อกล้ามใบเนี้ยคือทุ่งครุนะ แล้วก็ถ้าไม่มีจุดเนี้ยก็คือเอ่อเสื้อกล้าม เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ของทุ่งครุราคามันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับมันเป็นจุดบ่งชี้ราคาด้วยนะครับ แล้วก็ เสื้อกล้าม นะครับถ้าเป็นมุมผมเนี่ยก็ สวยอะนะครับก็เจอทีไรก็ต้อง ต้องขอถามราคาต้องขอ ขอเช่าให้ได้นะครับไม่ไม่ ถ้าไม่ได้เช่าก็ต้องต้องรู้ราคาใบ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 นั้นนะนะครับก็ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ย ใฝ่ฝัน อยากได้นะครับรูปที่สวยๆอยู่แล้วนะครับก็ บ้านมีดีนะครับถ้าจะเล่นทั้งทีจะเสียเงินทั้งทีก็ต้องเอาเอาสวยเอาหายากเข้าว่านะครับ เอ่อ ฟิล์มล้างมือเสื้อกล้ามทุ่งครุแจกันทองนะครับ มันจะมี เสือกระโดกด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีแอคแอคแอคที่เป็นเสือกระโดก แล้วก็จะเป็นแบบว่าซูมเต็มอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างใบนี้นะครับ ด้วย นะครับ แล้วก็ต่อมา เอ่อพ่อนักกล้าม โอ้โห ผมจำได้เลยนะช่วงที่ฉากนี้ออกนะหลายๆคนเนี่ยแบบว่า ต้องการมากนะครับ ใฝ่ฝันอยากได้มาครอบครองมากนะพ่อนักกล้ามเนี่ย เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นฟิล์มล้างมือแล้วก็จะมีต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดคำว่ามีดีภาษาไทยนะตรงช่วงช่วงหน้าอกฝั่งซ้าย เอ่อเนี่ยฝั่งเนี้ยถ้าเราดูในรูปนะ ถ้าเราหันรูปขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะอยู่ประมาณฝั่งฝั่งฝั่งตรงนี้ ฝั่งขวาของของรูปนะครับจะจะต่อโค้ดคำว่ามีดีภาษาไทยไว้นะครับแล้วก็ เอ่อ จะมีจำนวนการจัดสร้างออกมาชัดเจนนะครับ ทุ่งครุเนี่ยต้องบอกได้ว่า ถ้าเอ่ยมาว่าเป็นฟิล์มทุ่งครุแล้วเนี่ย ทุ่งครุแท้ๆนะเพื่อนๆต้องบอกว่าแท้นะ ไม่ใช่ว่าเออ เอาฟิล์มโฟโต้หรือฟิล์มที่อื่นมาแล้วมายัดทุ่งครุ อันนั้น คนละเรื่องนะเพื่อนๆนะครับ ต้องบอกว่าฟิล์มทุ่งครุแท้ๆเนี่ย คือ ใครขายใครลงมาในกลุ่มเนี่ยคือไม่นานก็ไปละแป๊บเดียวไปเลยนะครับ ก็ต้องบอกได้ว่า เป็นฟิล์มที่ยืนระยะเรื่อง มูลค่าราคาเล่นหาเนี่ย ไม่ตกเลยนะครับ ก็คืออยู่ใน standard ตลอดเวลานะครับ อีกอย่างก็ เพื่อนๆ ถ้าอยากได้ นะครับ ก็ เออดูคนที่เขาขายเนี่ยเป็นหลัก นะครับ แต่จริงๆแล้วอันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆต้องศึกษาก่อนสะสมนะครับคำนี้ ผมน่าจะเป็นคน พิมพ์ลงไปใน Facebook เนี่ยน่าจะคนแรกๆเลยนะ นะครับ คนแรกๆเลยนะครับ ศึกษาก่อนสะสมเนี่ย มันมัน มันไม่มี อย่างอื่นอื่นใดแล้วอ่ะมันก็ต้องอย่างนี้เลยมันเป็น อ่าระดับบันไดขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องศึกษาก่อนใช่ไหมล่ะ ศึกษา ศรัทธาด้วยนะครับ แล้วค่อยสะสมที่หลังนะครับ ก็ วันนี้เรื่องฟิล์มทุ่งครุก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่าใครอยาก ฟังอยากรับรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ใครที่ดูอยู่ ในช่อง YouTube ช่องแดงนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กด Super Thanks กันให้ด้วยนะครับ ยังไงก่อนจากกันไปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่กด นะครับ รบกวนด้วยแล้วกันนะครับ ก็ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ